เห็นหน้า ถังเหลืองเนี่ยของบรรท้ายอ่ะ
เอายัง
อืม
เนี่ยครับ เสียเงินก็เดือนละ300องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าเขตพื้นที่ที่ดูแลความรับผิดชอบความสะอาดของ เขตนี้นะ ช่วยดูแลหน่อยนะครับเพราะว่า ความสะอาดก็อยากให้มีนะครับ เพราะว่าเราก็เสียเงิน ก็คือเราไม่ได้ให้ท่านมาเก็บกันฟรีๆนะครับ ถ้าเก็บ300ทุกที่ก็ได้หลายตังค์ แต่ว่ามีที่นี่มีงบประมาณสำหรับทำความสะอาดครับ การเบิกจ่ายจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เป็นว่าจะเป็นรถเก็บขยะ หรือว่าพื้นที่ทิ้งขยะเตาเผาขยะ ประมาณก็เยอะนะฮะช่วยดูแลหน่อยนะครับ
อืม
ทางชาวบ้านเดือดร้อนครับเนื่องจากว่ามันสกปรกและส่งกลิ่นเหม็นฮะ ถังขยะมันล้น
นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย
ก็แต่ก่อนปีใหม่ครับ29รู้สึกว่าจะ29 ครับ
อืม ไม่รู้เว้นไว้ทำไมคือก่อนตรงถังตรงนู้นคือเก็บ
มาเก็บครั้งสุดท้ายวันที่29หรือ30เนี่ยครับแล้วก็หายไป
อืม
เนี่ย10 กว่าวันแล้ว
แต่ก็ยังเก็บตังค์อยู่
ก็คิดตังค์เหมือนเดิมครับ ก็คือขอให้ดูแลหน่อยชาวบ้านเขาเดือดร้อนเรื่องขยะส่งกลิ่นเหม็นฮะ
โอเคค่ะ